กราบสวัสดี นะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผม สงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้วนะครับผม แล้วแต่จะมีที่ไหนที่เขาจัดวันลงวันไหลกันนะครับผมก็แต่ละพื้นที่ นะครับ ก็ จัดไม่เหมือนกันนะครับผม วันนี้หนุ่มเกษตรนะครับ พามาอัปเดตพามาดูเนาะ อันไหนที่มันดูแล้วมันได้ผลนะครับก็แนะนำ นะครับ พี่ๆเพื่อนนะครับที่เล่นไม้ด้วยกัน นะครับนอกจากการปลูกไม้นะครับ ลง ปลูกแต่ใส่กระถางอย่างเดียวนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะบางทีอาจจะเลี้ยงยากบางทีอาจจะ อืมโตช้า แล้วก็ ถ้าเลื้อยขึ้นมาไม้มันก็ ไม้ปลายยอดนะครับอาจจะ เล็กลงเล็กลงนะครับแล้วก็ พวกระบบรากนะครับ ถ้าตัดเราก็ต้องตัดตัดแล้วไป ชำ รอรากอีกนะครับผมต้องชำรอรากอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหนุ่มเกษตรมาอัปเดตในคลิปนี้นะครับผมพี่ๆเพื่อน คือหนุ่มเกษตรจะพามาดูนะครับผมจะพามาดูว่าที่หนุ่มเกษตรนะครับ เคยอัปเดตมาแล้วนะครับ คลิปหนึ่งนะครับที่ว่าตอนลงแปลงปลูกนะครับในคลิปนั้น ระยะเวลานะครับที่หนุ่มเกษตรนำมา ลงแปลงนะครับผมทำแปลงแล้วก็มาลงปลูก ไม่ว่าจะเป็น ลานิต้านะครับมอนสเตล่านะครับลานิต้าด่างขาวด่างเหลือง แล้วก็จะเป็นพวกอัลโบ พวกอัลโบนะครับไอ้พวกด่างจะไอ้พวกขาวเยอะๆเนี่ย ไปปลูกใส่กระถางแล้วใบไหม้ นะครับ แล้วก็ หนุ่มเกษตรก็เลยมาเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ เปลี่ยนวิธีการขยายพันธุ์ใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยทีนี้ เราจะปลูกนะครับ ลงแปลงแล้วก็มาปลูกนะครับ ปลูกและปลูกยังไงปลูกลักษณะแบบเอาต้นไม้ ต้นไม้นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูฉลุ ไม่ว่าจะเป็น ตระกูลมอนสเตล่า ฟิโล นะครับ ก็จะเป็นไม้เลื้อย นะครับ ก็จะเป็นไม้ตระกูลไม้เลื้อย หรือจะเป็นซิงโกเนียม นะครับ พี่วินเพื่อนนะครับ มีพื้นที่ทำแปลงแบบนี้เลยนะ นะครับทำแปลงประมาณนี้แหละทำแบบทำแบบนี้เลยพี่พินเพื่อน ทำเสร็จ ปรุงดินให้ดีๆนะครับปรุงดินมีอะไรบ้างส่วนผสมของดิน นะครับหนุ่มเกษตรจะแนะนำเลย หนึ่งหนึ่งนะครับผมมะพร้าวสับต้องแช่น้ำก่อนนะครับ มะพร้าวสับขาดไม่ได้พี่วินเพื่อนนะครับลดต้นทุนเนาะนะครับจะเอาแบบใช้วัสดุแบบเทพๆเลยมันก็มีค่าเท่ากันอยู่ที่อยู่ที่เราเข้าใจในการเลี้ยงดูไม้แต่ละชนิด นะครับการ เอ่อที่เราชอบ ที่เรารู้ว่าเขาชอบแบบไหนดินโปร่งในลักษณะแบบไหน นะครับผม จะให้ถึงจะทำให้ไม้สวยงามนะครับดังนั้น ขอให้เราทำความเข้าใจนะครับ การเลี้ยงไม้แต่ละชนิดก่อน ว่าเขาชอบดินปลูกแบบไหน นะครับอย่างมอนสเตล่านะครับชนิดต่างๆหรือจะเป็นแอนทูเรียมหรือจะเป็นซิงโกเนียมนะครับใช้ดินปลูกสูตรเดียวกันได้นะครับผม เนี่ยแบบนี้เลย แบบนี้ก็ มีอะไรบ้างอ่ะพี่ๆเพื่อน แบบนี้คือมี เอ่อ ถ่าน นะครับครึ่งส่วน มะพร้าวสับหนึ่งส่วนพิษมอสครึ่งส่วน เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน ปุ๋ยออสโมโคสนะครับประมาณสัก ไม่ต้องมากนะครับกะเอากะเอาอย่าให้มากแล้วก็มูลวัวสามารถผสมได้นะครับมูลวัวก็ไปตากแห้งนำมา ตากแห้งแล้วก็มาผสมกับพิษมอสลดเพื่อลดความเค็มก่อนสามารถใส่ได้ นะครับแล้วก็จะเป็นพิษมอส ในนุกเกษตรนะครับอัตราส่วนก็จะประมาณนี้นะครับพิษมอสก็ครึ่งส่วนพอแล้วมูลวัวสักนิดหน่อยนะครับเรากะเกณฑ์เอา แล้วก็เพอร์ไลท์ ให้ได้ให้ได้ให้ให้ได้หน้าดินประมาณนี้พี่เพื่อน เนี่ยตรงโปร่ง ครับปลูกแค่ไม่กี่อาทิตย์เองแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เองนะครับไม้รู้สึกว่าพุ่งดี พุ่งแล้วที่สำคัญก็คือ นะครับเป็นทริคดีๆที่สำคัญก็คืออะไรพี่ๆเพื่อนที่สำคัญก็คือ ระบบรากนะครับพี่ๆเพื่อนระบบรากมาไว รากได้ทุก ได้ได้ยันปลายเลยนะนะครับ ได้ยันปลายยอดแล้วก็ หนึ่งข้อสองข้อสามข้อก็แล้วแต่นะครับระบบรากมาดีมากพี่ๆเพื่อน ตรงเสร็จก็เลยมาแนะนำนะครับทริคดีๆ อย่าปลูกไม้ใส่กระถาง จนเกินไปเราลองวิธีนี้ลองดูลงแปลง ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปอ่าทำหลักขึ้นขึ้นหลักไม่ต้องไม่ไม่ต้องพี่ๆเพื่อน ปลูกในปลูกในลักษณะนะครับพี่ๆเพื่อน ปลูกในอ่าปลูกในลักษณะแนวนอน เอาต้นไม้เอียงนะครับต้นไม้ เอาเอาแบบเอียงเลยเอียงแล้วก็เอาดิน กบกบกบเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมพี่ๆเพื่อน ประมาณนี้นะครับ เนี่ยให้เขาเลื้อย ให้เขานอนไปกับดิน พวกระบบรากแล้วจะให้ดู เราจะให้ดู แค่สองอาทิตย์ น่าจะได้เนาะ น่าจะได้นะครับแค่สองอาทิตย์เองนะ ระบบรากรู้สึกว่ามาดีมากพี่ๆเพื่อนเห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่เป็นนึง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยรากปลายยอดนะครับ รากปลายยอดมาดีมาก เนี่ยเราก็ปลูกในลักษณะนะขุดหลุม แล้วก็เอารากลงไป กบดิน ในลักษณะแนวนอน นะครับไม้พวกนี้ถ้าเขาอยู่ในดินประมาณนี้เขา เขาเป็นไม้เลื้อยอยู่แล้วนะครับพี่ๆเพื่อนเป็นไม้เลื้อยอยู่แล้วเขาจะเลื้อยไปเขาจะนอนแนวนอนเขาจะลงไปเรื่อยนะครับระบบรากอากาศเขาจะ หาสารอาหารหา เลื้อยเข้าไปกับดินเองนะครับผมประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยอาจจะปลายยอดอาจจะชันชันไม่เป็นไร พอยาวๆไปนะครับเขาก็จะลงตามตามเนื้อดิน รากอากาศเขาก็ไป ไซส์ตามเนื้อดิน ก็จะเป็นรากที่สามารถดูดสารอาหารได้ นะครับ อัลโบมี เอฟ ซี ทักถามเข้ามาว่าอัลโบเนี่ย นะครับ อัลโบสามารถปลูกแนวนอนได้ไหม อัลโบได้ ออเรียได้ ตระกูลไม้เลื้อย ได้ทุกทุกชนิดพี่ๆเพื่อน โดยที่เราไม่ต้องไปใช้หลักนะนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้หลักอะไรเลยพี่ๆเพื่อนเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ โดยที่เราไม่ไม่ต้องไปใช้หลักอะไรนะครับก็สามารถที่จะทำได้ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่หนุ่มเกษตรทำไว้นะครับผมดีเหมือนกันอืม แล้วก็ไม้นะครับ เนี่ยไปเจอแดดนะครับแดดประมาณสี่โมงสี่โมงเย็นนะครับพี่ๆเพื่อนสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับจะพอดีเลย จะพอดีนะครับ แดดประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าหกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้นะครับพี่ๆเพื่อนไม้เราก็สวยงาม ใบก็เต่งตึงความชุ่มชื้นก็สม่ำเสมอ นะครับเนี่ยเราคงความชุ่มชื้นให้หน้าดินนะครับมีความชุ่มชื้นประมาณนี้นะครับสม่ำเสมอเลย เนี่ยไม่มีไม่มีเครื่องวัดนะไม่มีเครื่องวัด ความชื้นไม่มีอะไรนะครับเรากะเกณฑ์ด้วยประสบการณ์เราเอา นะครับเรากะเกณฑ์ไม่ว่าพุชลูอินโดไม่ว่าอะไรนะครับผมเราสามารถ กะเกณฑ์นะครับเนี่ย เราเรียนรู้นะครับไปกับเขาได้แหละ ดู สวยมากไอ้ตัวนี้ นะครับ เรากลับกล้องดีกว่านะนะครับผม โอเคนะครับ ดูลายเขานะครับอันนี้จะเป็นลายแบบคล้ายๆแบบเสือเสือพลานเลยนะ เห็นไหมครับ เก็บไว้นะพี่ๆเพื่อนนะครับไม้ภูฉลูนะนะครับตอนนี้น่าซื้อมากที่ประเทศไทย นะครับน่าซื้อน่าเก็บมากหนุ่มเกษตรกำลัง เอ่อหรือบอสใหญ่นะครับ ของที่สวนนะครับสวนหนุ่มเกษตรที่หนุ่มเกษตรดูแลอยู่ก็คือเป็นเป็นสวนแนวหน้านะครับ คือสวนเราจะเป็นสวนที่ใหญ่ ใน ในประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับขึ้นชื่อลือนามเลยนะครับโจอินฟูเรียนะครับผม ขึ้นชื่อลือนาม นะครับ พวกประเภทไม้นะครับอยู่ที่นี่นะครับแหล่งแหล่งรวบรวมไม้อยู่ที่นี่ นะครับดังนั้น บอสใหญ่เขาจะไปเป็นคนที่สั่งสั่งมาจากต่างประเทศอย่างเดียวนะครับสั่งจาก ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะครับหลักๆคือประเทศจีนในช่วงนี้นะครับเพราะว่าจีนเขาจะไปสั่งที่ไทย นะครับพี่ๆเพื่อนจีนจะไปสั่งที่ไทย แล้วก็ให้ไทยส่งไปจีน จีนจะส่งมามาเกาหลีใต้ถ้าจะส่งมาจากไทยมาเกาหลีใต้ไม่ได้นอกจากเกาหลีส่งไปไทยได้ นะครับไม่รู้ว่ากรณีอะไรไม่รู้เหตุผลนะครับหนุ่มเกษตรไม่สามารถบอกได้ นะครับผมรู้ประมาณเท่านี้ว่าส่งไม่ได้ นะครับดังนั้น นี่แหละ ทางสวนเรานะครับก็สั่งจากจีนให้จีนสั่งจากไทย นะครับผมประมาณนี้พี่ๆเพื่อน แล้วทีนี้ก็จะมีแอดมิน นะครับ จะให้เขาลองลองลองส่งนะครับให้ชิปปิ้งเขาลองทำเรื่องส่งลองลองเล็กๆน้อยๆลองดูก่อนว่าสามารถส่งได้ไหมนะครับถ้าส่งได้ก็ผ่านเลยแจ๋ว นะครับผม ดูดูดูสวยงาม เก็บนะครับพี่ๆเพื่อนที่เกาหลีนะครับราคายังใบละ แปดพัน ขึ้นไปนะครับผมใบละ หมื่นห้าพัน ตามความสวยนะครับใบละ สองหมื่น ขึ้นไปแต่ถ้าลานิต้าด่างหรืออคูมินาต้าหนุ่มเกษตรนะครับผมถ้าตัวขาวตอนนี้ไม่จำหน่ายนะครับใบละแสนก็ไม่จำหน่าย ตัวขาวคือตัวนี้ ขาวแท้แน่นอน นะครับแต่ฟอร์มยังไม่มาก็เท่านั้นเองนะครับหนุ่มเกษตรไม่ได้ ไม่ได้ไปแบบเลี้ยงแบบยาวนะครับผมแป๊บเดียวก็ตัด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 นะครับ บางทีไม้นะครับพวกนี้ทำไมราคาสูงเพราะว่าไม้มันดิ้นบ่อยนะครับมันมันด่างไม่นิ่ง บางทีซื้อไปแล้วไม่ใช่ว่า จะได้จำนวนด่างที่สวยงามเลยไม่ใช่นะครับพี่เพื่อนนะไม้ทำไมถึงราคาแพง ถึงมีจำนวนน้อย เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำยากนะครับผมไม้ตัวไหนทำยากนะครับไม้ตัวนั้นนะย่อมราคาสูงอย่างก้านส้มด่างอย่าง อะไรนะนะครับไม้ที่ว่าแพงๆนะครับก็คือเป็นไม้ที่ ขยายพันธุ์ค่อนข้างใช้เวลานาน นะครับแล้วก็มีน้อย คนก็แย่งกันเอฟแย่งกันซื้อ นะครับอย่างอัลโบ พี่ๆเพื่อนท่านไหนมีโอกาสถ้าได้เห็นคลิปหนุ่มเกษตรแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มเกษตรที่จะมาอัปเดตไม้ นะครับแล้วก็แนวทางแนวคิดนะครับที่ต่างประเทศเขานิยมกันยังไงนะครับตัวไหนน่าเก็บไม่น่าเก็บ นะครับสวยมากเลยโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูแปลง นี่แหละ เอฟ ซี หนุ่มเกษตรนะครับลองทำดูนะครับทำแปลงความ กว้างนะครับความกว้างอยู่ที่เมตร เมตรเมตรยี่สิบ หรือ เมตรห้าสิบนะครับผมแต่ความยาวความยาวแล้วแต่พี่บินเพื่อนเลยความยาวจะเอากี่เมตรก็ได้ นะครับความยาวเอากี่เมตรก็ได้ แป๊บเดียวพี่พี่เพื่อน เนี่ยถ้าเราจะจัดจัด จะตัดจำหน่ายนะเห็นไหม ระบบรากมาดีเห็นไหมครับเนี่ย ระบบรากมาดีอ่าเริ่มมาแล้วแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เองยังไม่ถึงสองอาทิตย์ด้วยซ้ำไปใช่ไหม ที่หนุ่มเกษตรอัปเดตไปนะครับผมอัปเดตเนี่ย ไม้เขาในในลักษณะแนวนอนอยู่แล้วนะครับเนี่ยไม้เลื้อยเนี่ยเขาต้องนอนตามพื้นดินอยู่แล้วนะครับเลื้อยตามพื้นดินเราเอาธรรมชาตินะครับมาเป็นตัวตัวแปลง ตัวดัดแปลงตัวไม่ต้องทำแปลงเลยก็คือธรรมชาติเขาเป็นไม้เลื้อยอยู่แล้วเราเอาจุดนี้มาใส่ เราจะได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ไม้ยอดเราจะได้สมบูรณ์โตไวแข็งแรง นะครับใบแล้วแล้วใบจะได้ใหญ่จะได้สวยงาม นะครับดีกว่าเอาไม้ปลูกใส่กระถางแล้วก็ขึ้นหลักขึ้นหลักแล้วยังไง ฟอร์มใหญ่ก็จริงแต่ระบบรากอากาศ ระบบรากของเขานะครับนานๆไปจะฝ่อ ฝ่อแล้วการตัดชำการเอามาทำราก ให้มันกลับมาดีค่อนข้างที่จะรากค่อนข้างที่จะมายากมาช้า นะครับผมดังนั้นเราต้องรักษารากอากาศไว้ก็คือเราปลูกแนวนอนคืออันไหนมี มีเคล็ดลับดีๆมีทริคดีๆนะครับหนุ่มเกษตรก็พยายามแนะนำ นะครับแนะนำกันไปเดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ทำเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี หนุ่มเกษตรนะครับท่านไหนที่ดูแล้วก็ดูนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะ ก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะโอ้โหได้แสงนะครับแสงประมาณตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับผมท่านไหนสนใจไม้ตัวไหนอย่างอะคูเมต้าหรือลาเนต้านะครับผมน่าเก็บ แล้วก็ภูฉลุยักษ์ด่างขาวก็น่าเก็บ ยักษ์แท้แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเป็นภูฉลุเจแปนตัวเล็กข้อสั้นธรรมดา ก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับก็น่าเก็บหมดนะครับไม้ด่างตอนนี้น่าเก็บทุกตัวเลย เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน พูดแล้วเหนื่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับล็อกไว้ก่อน นี่คือนี่คือในในส่วนของหนุ่มเกษตรที่ทำไว้นะครับผมทำแล้วทำแล้วก็มามาอัปเดตมาทำ เราปิดนะครับนี่ก็คือโรงเรือนห้องอบ ห้องอบหนุ่มเกษตรนะครับผมไม้ทำไม้ทำอะไรก็เอาไว้ตรงนี้แหละ เนื้อเยื่อก้านส้มไม่ด่างสักต้นเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นคาราเมลไม่ว่าจะเป็นก้านส้มไม่ว่าจะเป็น ก้ามกุ้งนะครับไม่มีตัวไหนเลยถ้าไหนสนใจอโลคาเซียแก้วสารพัดนึกด่างหรือจะเป็น แก้วสารพัดนึก ตัวไฮบริดใหม่นะครับจะเป็นตัวชมพู นะครับตัวชมพูตัวนี้แล้วก็จะเป็น แก้วสารพัดนึกด่างเช้า ชมพูชมพู ชมพูด่างสามสีด่างขาวด่างเหลือง นะครับมีไทคอนที่สวยเนื้อเยื่อเรา นะครับผมมีทำจำนวนไว้โอ้โหสี สวยมาก แล้วก็ท่านไหนสนใจ เอาไปลุ้นกันเอาไหมนะครับฟิโลดาบเงิน เนื้อเยื่อเราด่างแต่ว่ามันด่างไม่ค่อยมากหรอกเดี๋ยวครับ ก็เอาไปลุ้นกันเอานะลงเสร็จให้ดูอ้าวน้องเมย์ อันนี้ก็คือปลูกประดับนะครับสร้างมูลค่าให้กับไม้ ปลูกใส่กระถางสวยๆกล้ามกุ้งด้วยอะไรด้วยบนกระดาษ ลานิต้าด่าง เฮ้ยทำอะไรน้องเมย์ เดี๋ยวให้ดู แต่ตัวนี้ นะครับ ปลูกเหมือนกัน ปลูก ผสมผสานกันไปอันนี้ green on green ของเศษ ตัวชอบตัวรักเลย นะครับหายากเหมือนกัน เห็นไหม นี่ทำแปลงประมาณนี้อันนี้ยังไม่ถึงเมตรเลยนะพี่ๆเพื่อน ยังไม่ถึงเมตรเลยนะ แต่ก็ทำแปลงนะนะครับนะในลักษณะที่ยาวๆทำยาวๆไปเลยพี่ๆเพื่อน สวยไหมน้องขมิ้น
สวยงามตามท้องเรื่อง
น่ะน้องขมิ้นว่าสวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยประมาณนี้ ดินไม่ต้องใส่มากนะมี เอฟ ซี นะครับทักถามเข้ามาว่าใส่เนื้อดินเยอะไหมไม่ต้องเยอะน้องขมิ้น ประมาณเท่าไหร่นะ กี่เซนนะ ประมาณประมาณความความหนาของของเนื้อดิน นะครับความหนาของเนื้อดินประมาณสักสาม สามเซนได้ไหมโมเมน
ก้มหนานะ
เออสามสี่เซนเนาะ
ก้มหนานี่
ประมาณเท่าไหร่
สี่หาเส้นละ
อืม
ประมาณสามเส้น
พี่ๆเพื่อนไม่ต้องไปใช้ดินปลูก หนาเกินไป
สามเส้น
นะครับ ใช้ได้ปลูกหนาเกินไปก็ไม่ดี อาจจะอมความชื้นมากเกินไปนะครับประมาณความเท่าไหร่
สองคอประมาณ
ประมาณนิ้วไหม
คอคอนี่
สอง
เออสองสองหลอดนี่
อ๋อ
นี่ถึงของงอพอดีเออสองข้อมือ
สองข้อมือ หรือว่าหรือว่าอาจจะ ข้อมือ
เออข้อมือหนึ่งก็ได้
อ่าข้อมือหนึ่งก็ได้พี่พี่เพื่อนนะครับความหนาของดินนะ เวลาเราปลูกเราก็เอาดินมา เนี่ยโปะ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  ตรงตรงข้อเขา ตรงข้อตาตรงอะไรเขานะครับผม เนี่ยโปะไว้ประมาณนี้แหละโอ้โห เยี่ยมมาก ใบไม่มีไหมสักใบเลย นะครับ เลี้ยงยังไงเลี้ยงให้สวยโอ้โห ก็พูดกันไป <laughs> ไม่ใช่ชมตัวเองนะพี่พี่เพื่อนมันสวยของมันเอง เนี่ยไม่มีไหมเลยนะครับ เห็นไหมครับ เก็บทำจำนวนประมาณนี้ขายไม่ได้ไม่ต้องไปขาย นะครับราคา ลงจัดก็ไม่ไหวพี่พี่เพื่อนนะครับ ต่างประเทศเขายังปังอยู่เลยยัง สุดยอดอยู่เลยเราก็ ทำจำนวนไปนะครับอันไหนพอขายได้เราก็ขายอันไหนมันไปไม่ได้เราก็ทำจำนวนกันไปแล้วก็หาช่องทางส่งต่างประเทศหาตัวแทนส่งต่างประเทศคนไหนทำเอกสารได้คนไหนสามารถส่งได้ เราก็ไปเสนอให้คนนั้นนะครับ ขายให้เขาไปให้เขาไป ทำต่อขายต่อ ก็ได้นะครับผม เนี่ยไม้อยู่ที่ความต้องการถ้าต้องการ มากๆมันก็แป๊บเดียวเท่านั้นเองโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูนะครับแนะนำอีกวิธีหนึ่ง รู้สึกว่าชอบแล้วเดี๋ยวจะให้น้องน้องผู้เห็นนะครับ ทำยาวเลย จะโละไม้พวกนี้ออกหมดเลยนะครับผมทำยาวทำเป็นแปลงยาวไปเลยเหมือนปลูกผักนี่แหละ นะครับไม่ต้องไปใช้หลักปลูกแนวนอนอย่างเดียวโอเคครับผมสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ